ครับสำหรับในส่วนของ Honor สองร้อย lite นะครับ เมื่อแบตเตอรี่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ตัวจัดการระบบแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะบางคนกำลังสนใจรุ่นนี้อยู่ แล้วก็อยากจะดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อาจจะไม่มีที่อื่นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีตัวการแจ้งเตือนตัวนี้นะครับทำให้เราสามารถจะเปิดใช้งานโหมดประหยัดพลังงานได้นะครับ นะครับ แตะได้เลยจากการแจ้งเตือนนะครับ ระบบก็จะรีแสงหน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็มีการปิดในส่วนของ Always On Display นะครับ การซิงค์อัตโนมัติ ความมารวมถึงกิจกรรมพื้นหลัง และลดเอฟเฟกต์ภาพต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็แตะเปิดใช้งานได้เลยนะครับ นะครับ ระบบก็จะทำการเปลี่ยนโหมดให้เราโดยอัตโนมัติ เป็นโหมดลักษณะของธีมมืดไปเลยนะครับ นะครับ ระบบเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะกำลังต้องการอยากจะดูจาก Honor สองร้อย lite